ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับวีอีฟนะคะ แล้วก็คลิปวันนี้เป็นคลิป How to แต่งหน้าลุคนี้เลยค่ะ เป็นลุคแบบไปออกอีเวนต์นะคะ ไปออกงานต่างๆ อะไรใดๆ เพราะว่าเปิดปีใหม่มาก็คืองานชุกงานแน่นอีกแล้ว แม่เองนั้นก็พลาดไม่ได้นะคะที่จะไปงานต่างๆเนาะ ก็เราจะต้องแบบไปทำงานนะคะ ทุกคนก็ต้องแบบไปอัปเดตผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งจริงเลยเมคอัพที่เราจะไปอีเวนต์นะคะ ก็คืองานผิวต้องสวย เพราะไม่ว่าจะเป็นงานสกินแคร์หรือว่างานเมคอัพนะคะ ผิวสวยไว้ก่อนเนี่ยคือมันก็ไปได้หมดอะแต่ด้วยความที่แม่นั้นรับบท influ ท่านหนึ่งคือลูกก็ซนมากไม่ไหวแล้วตอนนี้ เอาจริงๆนะแทบไม่มีเวลาได้ดูแลตัวเองเลยแบบเลย เพราะว่ายิ่งโตลูกยิ่งเกาะติด ยิ่งโตยิ่งปล่อยไม่ได้นะคะ ตอนนี้ซนมาก เพราะฉะนั้นก็จะมีความแบบเออใต้ตาดำเอยรอยสิวเอยบางทีก็ลืมทาครีมบ้างอะไรบ้าง ผิวหน้ามันก็เลยจะแบบไม่ค่อย fresh ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าลุคนี้นั้นเรามีเครื่องสำอางมาช่วยชีวิตนะคะ ก็จะเน้นแต่งง่ายค่ะประหยัดเวลาแต่ว่าสวยติดทนสวยฉ่ำทั้งวัน ก็จะเป็นลุคสวยๆแบบนี้เลยนะคะอาชมตัวเองไปอีก พอเทียบกันแล้ว before after ดิฉันก็คือคนละคนไปเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะว่าลุคนี้แต่ยังไง ไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเค มากันที่หน้าสดเลยนะคะ ก็เริ่มจากงานผิวกันเลยค่ะทุกคน อันเนี้ยอีบะเคยรีวิวรองพื้นของเขาไปแล้วนะคะ น่าจะสัก สองสาม ปีที่แล้วนะ แต่วันนี้นะคะได้ลองของใหม่ของเขาค่ะ ก็คือเป็นแป้งอัดแข็งผสมรองพื้นของ Lucia นั่นเองนะคะ Lucia Glow Cover Powder Foundation ค่ะ เห็นเพื่อนๆบล็อกเกอร์รีวิวกันนี่แหละว่าแบบ เฮ้ย แกแป้งมันนุ่มมาก คือมันละเอียด มันนวลเนียนมากเลย เนื้อแป้งของเขานะคะมันจะมีความละมุน มันจะไม่ร่วนแล้วก็ไม่ crack เลยค่ะ หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยชอบจุดนี้ของเขามากเลยนะคะ คือพอเราได้ลองแล้วเราก็รู้สึกแบบนั้นจริงนะแบบเออเนื้อแป้งของเขามัน smooth มาก มันกลืน มันเนียนไปกับผิวดีมากๆเลยทุกคน แป้งตัวนี้เขาพัฒนาสูตรมาจากเกาหลีนะคะ แล้วเขาก็จะมีนวัตกรรมพิเศษค่ะทุกคนที่ทำให้แบบเหมือนรองพื้น Lucia ค่ะ มาอยู่ในรูปแบบของแป้ง เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะมันก็เลยแบบเออมีความละมุนีนวลเนียนอ่ะทุกคน อีกนิดก็จะเป็นรองพื้นแล้ว อีกนิดก็จะไม่ใช่แป้งแล้วอะไรแบบเนี้ยสำหรับสีนะคะเขามีทั้งหมดสี่สีด้วยกันค่ะ ก็สำหรับอีฟเองอ่ะอีฟใช้ได้ทั้งเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สองเลย จะเห็นว่าเนื้อแป้งของเขาเนี่ยนุ่มเนียนมากทุกคน และมันจะไม่ร่วนเป็นผงแป้งเลยนะคะ ส่วนเรื่องการปกปิดเนี่ยดีงาม เพราะว่าเขามีเนื้อรองพื้นในตัวอยู่แล้วนะ จริงๆก็สามารถใช้แทนรองพื้นได้เลยนะคะ ตัวเดียวอยู่ แต่ว่า finish ผิวค่ะ มันจะไม่แห้งไม่ crack นะคะ แล้วก็ยิ่งเราเหงื่อออกยิ่งแบบแป้งเขาเซ็ตตัวดีกับผิวเนี่ยค่ะ มันจะแบบอารมณ์เหมือนเราลง cushion อะมันจะมีความฉ่ำๆอะทุกคน ดูสุขภาพดีดู glow ดูผ่องใสนะคะ แต่ว่าไม่มันเยิ้ม ส่วนวิธีการทานะคะ สังเกตดูนะว่าอีบะจะใช้การ tap นะคะ ทุกคนจะค่อยๆ tap กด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 ไปทีละจุดนะคะ จะไม่ใช้การปาดการถูไปถูมานะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดคราบได้ และตัวแป้งของเขานะยังมีบำรุงจากกิกกาไวนะคะ มีคอลลาเจนแล้วก็มีเอเดไวส์ด้วย ก็จะบำรุงให้ผิวแบบเอ้ยกระจ่างใสนะคะ มีความนุ่มเด้งใดๆเนาะ จ้าข้างนี้ทาแล้วเรียบร้อย อันนี้คือเบอร์ ซี ศูนย์ หนึ่ง นะคะสำหรับผิวขาว ทุกคนดูความเนียนความใสทุกคนเห็นไหมมันจะโชว์ผิวของเราอะแล้วก็มันจะไม่ดูหนาโบ๊ะนะคะ ถ้าในชีวิตประจำวันนะคะ แป้งนี้ตัวเดียวก็คือหน้าใสผ่องเด้งแล้ว แต่วันนี้เป็นยังไงเราต้องแต่งหน้าไปออกอีเวนต์นะคะ ก็ใช้คู่กับรองพื้น Lucia ค่ะตัวนี้เลยที่เคยรีวิวไปนะ เดี๋ยววันนี้มาทาให้ดูกันอีกรอบหนึ่งอ่ะอันนี้ก็ทาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวขอไป ลบก่อน ก็รองพื้น Lucia นะคะเขาเป็นรองพื้นที่เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยทุกคนไม่ว่าจะมีแบบผิวแห้งหรือว่าผิวมันนะคะ คือเขาก็จะสามารถเข้าได้กับทุกสภาพผิว คือชอบที่ถึงแม้ว่าสภาพผิวเราจะเปลี่ยนไปไม่ว่าจะนอนน้อยหน้าแห้งสิวขึ้นอะไรใด ๆ ก็ยังสามารถใช้รองพื้นตัวนี้ได้อยู่นะคะ มันดีมากๆเลย เนื้อรองพื้นของเขานะคะ ก็จะมีความ creamy ค่ะ จะไม่เหลวเกินไปนะ ควบคุมการทาได้ง่ายค่ะ มือใหม่ก็สามารถทาได้แล้วก็ pigment แน่นด้วย อย่างเรานั้นที่เป็น working mom ทุกคนมันก็คือยังไง ทั้งเครียดทั้งนอนน้อยนะคะ รองพื้นตัวนี้ก็คือเหมาะเลยทุกคนอ๋อแล้วก็นี่เขามีฟองน้ำไข่มาให้ด้วยนะ เวลาทานะคะก็จะใช้ด้านป้านของฟองน้ำนะคะ แตะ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 ลงไปแบบนี้เนาะ ตัวรองพื้นของเขาอะสามารถบิวเพิ่มได้นะคะ ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ก็ได้ อ่านี่ แล้วก็ตรงไหนที่มันเป็นช่วงตามซอกจมูกใต้ตานะคะ ก็ใช้ด้านแหลมนะคะ tap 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 ลงไป นี่เลยตรงนี้ที่เราแบบ มีรอยสิว แล้วก็ใช้ส่วนที่เหลือจากด้านป้านที่เราจิ้มขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ tap ลงไป ตรงนี้รอยสิวที่คาง tap ลงไปค่ะเหมือนเป็นการบิวเพิ่มนะทุกคน ส่วนใต้ตานะคะ ที่เราต้องการแบบเยอะหน่อย แล้วก็แตะเพิ่ม ที่กดรองพื้นของเขาอะมันสามารถแบบเหมือนเป็นจานรองพื้นให้เราได้เลยนะคะ โอเค ก็ทาไปแบบนี้ นี่เห็นไหม มันก็จะมีความแบบสว่างวาบขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ใต้ตาของเราก็จะดูเป็นไง สว่างสดใสรอยสูงรอยสิวก็คือกริบว่ามีอาจจะชอบเอาฟองน้ำไปชุบน้ำก่อนทุกคน มันก็จะแบบมีความเย็นใช่ป่ะ แล้วก็ความเย็นเวลาที่เรามาแบบแถบๆไปบนผิวอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้ผิวของเรามีความ fresh นะคะ แล้วก็ตัวรองพื้นอ่ะ มันจะเนียนแล้วก็กลืนไปกับผิวได้ดีมากขึ้นนะ คือมันจะไม่ไปติดฟองน้ำเยอะไง มันก็จะมาติดที่ผิวของเราโอเคนี่นะคะจะเห็นได้เลยว่ารองพื้นนะปกปิดดีมากและ finish ผิวก็คือมีความ glow แต่ว่ากึ่ง matte มันจะดูฉ่ำนะทุกคนแต่ว่าเวลาจับไปแล้วอะมันจะไม่ได้เปียกนะคะ เพราะว่าอากาศบ้านเราอะมันร้อน และเห็นปกปิดดีแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเบาสบายหน้ามาก แล้วก็ติดทนผ่องมากเลยทุกคนไม่ drop ไม่หมองทั้งวันเลย นี่นะใต้ตาดำนะ และเนื้อรองพื้นที่เหลือนะคะเอามาทาคอค่ะ เรียบร้อยค่ะงานผิวด้วยรองพื้น Lucia นะคะ อย่างเดียวก็เลิศเวอร์แล้ว โอเค เราก็จะเพิ่มความหน้าเป๊ะหน้ากริบขั้นสุดนะคะ ด้วยการทาแป้งผสมรองพื้นค่ะ ซึ่งเทคนิคที่ทำให้มันไม่ดูหนาโบก็คือหม่ามี้ก็จะใช้แป้งผสมรองพื้นอันนี้นะคะ ทาเฉพาะจุดที่ต้องการปกปิดเพิ่ม เช่นตรงไหนบ้าง นี่นะคะ รอยสิวที่มันยังอยู่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกทีแหละวันไหนที่เราเฮ้ยจะต้องไปพบปะผู้คนจะต้องใช้หน้าในการทำงานไปออกงานใดๆสิวมันก็จะขึ้นวันนั้นแหละเหมือนแบบ อยากให้เห็นนะว่าเอ้ยเราก็มีสิวอย่างเงี้ยสีของแป้งกับรองพื้นนะคะก็กลืนกันได้พอดีเลยอ่ะตรงไหนอีกใต้ตานะคะที่มันยังเอ้ยมีความคล้ำอยู่หรือว่ามีริ้วรอยอยู่ใดๆนะคะแล้วก็จะเอาแป้งตัวเนี้ยเข้าไปเซตไว้บางๆพอนะทุกคนจะไม่ได้จิกแป้งขึ้นมาเยอะมากนะคะจะเห็นได้เลยว่าเนื้อแป้งเขาว่ามันเนียนแล้วก็กลืนผิวจริงๆแล้วที่ทาไปเนี่ยไม่มีผงแป้งหรือว่าอะไรที่เป็นร่วนๆแตกออกมาเลยนะโอเคแค่นี้นะก็ได้งานผิวที่แบบสวยฉ่ำนะคะผ่องแล้วก็เด้งสุดๆแนะนำแม่ๆหรือว่าใครที่มีเวลาน้อยนะคะแค่รองพื้นคู่กับแป้งเนี่ยแหละไม่ถึงห้านาทีทุกคนก็ได้งานผิวกริบสวยอย่างนี้แล้วต่อมาที่สำคัญนะคะก็คือเราจะมากำหนดโครงหน้ากันค่ะทุกคนก็จะใช้เป็น shading นะคะถ้าอยากเน้นกรอบหน้าชัดให้ปัดลงมาที่คอแบบนี้แต่ว่าถ้าอยากได้หน้าหุบอะก็คือให้ปัดขึ้นไปแบบนี้ ส่วนเรานั้นปัดทั้งสองอย่างลบเหนียงก็ปัดตรงนี้ ก็เวลาที่เราไปออกงานหรือว่าไปอีเวนต์นะคะสามารถแบบ shading ชัดๆได้เลยนะเพราะว่าเวลาที่ถ่ายรูปออกมาเงี้ยโดนแฟลชอะไรเงี้ยค่ะหน้ามันก็จะแบบชเวบขึ้นอีกนะคะแล้วก็ shading นะคะถ้าใครที่เฮ้ย shading จมูกเงี้ยก็เริ่มจากตรงปลายจมูกก็ได้นะแล้วก็ลากขึ้นไปมันก็จะง่ายกว่าการที่ลากจากข้างบนลงมาข้างล่างเออลองดู เราก็จะเน้นเขียนหางคิ้วนะส่วนหัวคิ้วนะคะตอนนี้เขาก็จะชอบเขียนกันแบบให้ปล่อยสบายๆขนคิ้วดูธรรมชาติฟูๆนะคะเราก็จะ อ่ะเขียนเป็นเส้นๆขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวใช้เจลใสปัดคิ้ว โอเคต่อมาทาตากันนะคะจริงๆแล้วอะเราก็จะใช้อะไรที่แบบเอออุปกรณ์ไม่ได้เยอะนะคะเน้นสวยเร็วแต่ว่าปังโทนสีที่ไปได้ทุกงานนะคะก็จะประมาณนี้แหละทุกคน สำหรับสีเข้มนะคะเราก็จะทาตรงหางตาแต่ว่าเราจะไม่ได้วิงขึ้นนะทุกคนทามาให้รูปตาของเราดูยาวขึ้นเพิ่มความหวานให้ตานะคะใช้ดินสอสีขาวนะเขียนลงไปตรงเนี้ย waterline แล้วก็ใช้สีนี้นะคะแปะๆลงไปตรงนี้เพื่อให้แบบตาเราไม่ดูแมทเกินไปต่อมาก็อายไลเนอร์นะคะต่อมาเดี๋ยวเราจะติดขนตาปลอมกันซึ่งเราก็มีการแบบ ดี ไอ วาย ขนตานะคะจับช่อเอาไว้เรียบร้อยแล้วดิฉันก็นั่งจับช่อขนตาตอนลูกหลับขนตาบนมันอาจจะดูแบบใหญ่โตไปบ้างแต่ว่าไม่ต้องตกใจนะทุกคนเพราะว่าเวลาที่เรา ไปงานอย่างเงี้ยถ้าตาเราเล็กอะมันก็จะไม่เด่นเลยก็มาปัดแก้มกันค่ะใช้เป็นสีชมพูนูดๆแบบนี้นะคะเอ่อ Slide Slowly ของ ทรี ซี อี เนื่องจากว่าสีอันนี้มันจะค่อนข้างแบบอ่อนๆใสๆนะคะเราก็จะ ป้ายออกมาเยอะหน่อยเนาะเราก็จะกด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 ลงไปแบบนี้ปัดไฮไลท์กันนะคะนิดนึง ต่อมาทาปากนะคะทุกคนจะใช้เป็นลิป matte ก่อนนะคะ เรา blend ให้เกินออกมาได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใช้เป็นเหมือนลิปกลอสนะคะทุกคนสีจะเป็นแดงที่อมชมพู เวลาไปอีเวนต์ใดๆนะคะ สีปากชัดได้เลย เพราะว่าถ่ายรูปออกมามันจะ drop ลงไปอีกประมาณแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะในงานเราแบบกินน้งกินน้ำอะไรอีกนะคะทุกคนมันก็จะจางลงไปอีก แก้มอ่อนปากเราก็จะพุ่ง แต่ว่าถ้าเราแก้มเราพุ่งแล้วแล้วไปปากพุ่งอีกมันจะดูเยอะเกินไปนะคะ ก็ตรงนี้ให้ balance เอาว่าจะเอาอะไรเข้มอะไรอ่อน และสุดท้ายเลยนะคะ เราจะใช้แปรงฟูๆแบบนี้กับแป้งผสมรองพื้น Lucia นะคะ แตะไปเบาๆ แล้วก็ปัดไปทั่วๆหน้าค่ะ เพื่อเป็น finishing powder นะคะ เมคอัพของเราจะนวลเนียนผ่องแบบ ติดทนเด้งทั้งวันมากขึ้นกว่าเดิมไปอีก อันนี้ทาแล้วปัดแล้วก็ยังยืนยันว่ามันไม่หนักหน้าจริงๆนะคะ และนี่ค่ะ finish look ของเรานะคะ กริบจริงทั้งงานผิวต่างๆ ใต้ตาเอยรอยสิวเอยรอยกระใดๆเอยนะคะ จากใจอยากแนะนำแป้งจริงๆ เพราะว่าเป็นแป้งที่ใช้ง่ายและใช้ได้หลายแบบมากอย่างวันเบาๆสบายๆนะคะ แป้งตัวเดียวกริบเอาอยู่ ความที่เนื้อของเขาเนียนละเอียดนะคะ แล้วก็ไม่เป็นฝุ่นผงอะค่ะ พอมันเซ็ตตัวแล้วเนี่ยมันจะฉ่ำๆเหมือนเราลง cushion อะไรอย่างนี้เลย และถ้าไปงานนะแนะนำใช้คู่กับรองพื้น Lucia ของเขาเลยนะคะ งานผิวเวอร์มาก สองตัวนี้คืองานผิวเป๊ะจริงไม่ดูหนาโบ๊ะเหมือนโบกปูนมา สามารถใช้เป็น finishing powder ได้นะคะ หรือว่าเอาไว้ touch up ระหว่างวันก็ได้สำหรับใครที่หน้ามันมากๆ เมคอัพหลุดง่ายนะคะ คือทริปเชียงใหม่ที่ผ่านมา เจ็ด วันอ่ะก็ใช้แป้ง Lucia นี้นะคะ หน้าเด้งจริงๆ ถ่ายรูปมาก็คือเป๊ะถึงแม้ว่าแม่จะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม <laughs> อ๋อแล้วจริงๆแล้วนะคะ Lucia นอกจากจะมีรองพื้นนะคะ แป้งผสมรองพื้นแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีตัวแป้งฝุ่นด้วยนะคะ เผื่อใครที่อยากได้ feel แบบธรรมชาติผิวนวลเนียนอะไรแบบนี้เนาะก็จะเป็นรองพื้นใช้คู่กับแป้งฝุ่นได้เลย มันจะเป็นความ matte ที่มีความหน้าลื่นๆเงาๆนิดนึงอะไรแบบนี้แล้วก็ยังช่วยคุมมันได้อยู่ รองพื้นคู่แป้งฝุ่นก็จะเป็นแบบ everyday look นะคะ ทารองพื้นแล้วก็เสร็จด้วยแป้งฝุ่น แต่ว่าถ้าแม่ๆคนไหนอยากได้งานผิวแบบสวยกริบอย่างนี้ปกปิดทุกอย่างนะคะ ต้องเป็นรองพื้นคู่กับแป้งผสมรองพื้นเลยค่ะ นี่คงไม่ได้พูดเกินจริง หรือว่าไม่ได้ขายของอะไรเกินจริงนะ คือเราใช้มาแล้วแบบเอองานผิวที่ได้มันสวยนะคะ ก็เลยอยากเอามาบอกต่อเพื่อนๆกันว่าให้ลองใช้ดู
โอเค ถ้าชอบลุคนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้มามีไปแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใน description box นะคะ บ๊ายบายค่ะ